ก็เป็นสูตรของทางบ้านเขาเองเลย เพราะว่าคนที่นี่เขานิยมทานกันมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นไส้เผือกนะครับ ตัวนี้ก็เขาก็แนะนำมาเหมือนกันว่าหอมหวาน แล้วก็ได้กลิ่นเผือกชัดเจนมากๆเลยตรงนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้หลายๆคนเนี่ย ไม่ได้ไปทำงานที่ไหน อย่างเช่นผมกับเพื่อนเนี่ยฮะ อย่างช่วงนี้ผมก็อยู่บ้านแล้ว วันนี้ผมมาเที่ยวหาเพื่อนที่บ้านเหมือนกัน เขาก็ ทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ ก็คือการขายขนมปังปิ้งกับ ขนมจีนนะครับ ก็ทำง่ายๆกันที่บ้านเลยนะครับ ในส่วนของไส้นะครับ ก็จะมี ประมาณ หกถึงเจ็ด ไส้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนถัดไปนะครับจะเป็น ขนมจีนที่เป็นสูตรของแม่เพื่อนผมโดยตรงเลย เป็นขนมจีนน้ำยา น้ำยากะทิไก่นะครับ ก็รสชาติก็จะออกแบบ เผ็ดๆนิดนึงนะครับ ในเรื่องรสชาตินะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ชิมมาผมก็ถือว่ารสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะครับ มีรสชาติมันออกแบบกลมกล่อมครับ ทั้งเผ็ดหวาน มันของกะทินิดๆ แล้วก็มีความเผ็ด ปลายๆนะครับ แล้วก็มีไก่มีเลือดหมูนะครับ มันก็แตกต่างจากน้ำยากะทิทั่วไปที่จะเป็นเนื้อปลา แล้วก็ลูกชิ้นปลาซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นสูตรของทางบ้านเขาเองเลย เพราะว่าคนที่นี่เขานิยมทานกันมากๆเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหมา หมาเฝ้าร้าน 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 ครับ ถึงตรงนี้เพื่อนผมก็จะทำการปิ้งขนมปังเพื่อจะเอาไปใส่ไส้ นะครับ ก็ปิ้งบนเตาถ่านนี่แหละครับ ถ่านเตาถ่านธรรมดานี่แหละ นะครับ ใช้เวลา สักพักหนึ่งครับ แล้วก็ ทาเนยนะครับ ในระหว่างที่ขนมปังเนี่ยกำลังจะสุก ก็ทาเนยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ
ให้มันหอม
ไอ้นี่มันหอมขึ้นมาได้เนาะ มันซื้อหอมไหมนะ
อืม ไม่
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกค้า ถือว่าเป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมเพิ่งมาเป็นวันแรกเหมือนกัน ก็น้องๆเขาก็มารอซื้อขนมปังปิ้งนะครับ ตรงนี้เพื่อนผมก็จะทาเนยบนขนมปังอีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวทาเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ไส้กันนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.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 
เอาละครับ ถึงเวลาใส่ไส้ ขนมปังแล้วนะครับ ก็ไส้แรกนี่น่าจะเป็น ไส้ ช็อกโกแลตนะครับ ในส่วนตรงนี้ไส้ตรงนี้นะครับ เพื่อนผมอ่ะเป็นคนทำเองทั้งหมดเลย เพราะว่าเหมือนว่าจะทำเองประมาณสองไส้ครับ ทำแบบ ไม่ได้ซื้อวัตถุดิบสำเร็จรูปมาครับ ก็ซื้อผงมาแล้วก็จัดการทำเองเลย ปรุงเองว่าจะเอาเข้มเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ หวานเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะเขาเป็นคนชอบทานโกโก้กับช็อกโกแลตอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าทำเองดีกว่า เพราะว่าจะได้ถูกปากตัวเองด้วยนะครับ ก็ใส่ไส้เน้นๆไปเลยนะครับ เต็มๆไปเลย ก็จะได้สมชื่อเป็นปังไส้ทะลักนะครับ ลูกต่อไปก็เป็นไส้ สังขยาไข่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะหอมแล้วก็ หวานมันนะครับ ได้กลิ่นไข่นิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เดิม ไส้เน้นๆครับ ไม่ต้องงกครับไส้เนี่ยใส่ไม่ยั้งครับ เน้นๆไปเลย แล้วอันเนี้ยนะครับเป็นไส้สังขยาใบเตยเป็นไส้ที่เพื่อนผมบอกว่าขายดีมากๆครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านเมื่อวานเนี่ยทำมาเต็มกระปุกวันนี้หมดแล้ว นะครับนี่เป็นก้อนสุดท้ายจริงๆพี่สาวผมสั่งเนี่ยสองก้อนนะครับแต่ว่าพอแค่ก้อนเดียว เพราะว่าไส้หมดซะก่อนไอ้สังขยาเนี่ยถือว่าเป็นไส้ที่คนแถวนี้นิยมทานกันมากๆเลยนะครับ ผมเองยังไม่ได้ทันได้ชิมเลยแต่คิดว่าน่าจะอร่อยเพราะว่าเพื่อนผมมันทำอร่อยอยู่แล้ว <laughs> และนี่ก็เป็นไส้เผือกนะครับตัวนี้ก็เขาก็แนะนำมาเหมือนกันว่าหอมหวาน แล้วก็ได้กลิ่นเผือกชัดเจนมากๆเลยตรงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ยังอยู่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณคุณหมอทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ